เลยนะคะ
นะครับ เด็กๆฟังพี่ออกให้ดีกติกาเกมนี้ง่ายมาก
ค่ะ ค่ะเกม
เดี๋ยวเราจะเล่นเกมนี้กันนะครับ เป็นคล้ายๆแบบ พูดคำขึ้นมาตามหมวดหมู่ที่พี่บอก
อ่า เป็นเกมหมวดหมู่ไล่เรียงมาเรื่อยๆจ้ะ
เดี๋ยวจะมีหมวดหมู่ออกมานะครับ น้องๆต้องพูดเช่นสมมติว่า
ค่ะ
หมวดหมู่ อ่าสกินแคร์
สกินแคร์
น้องก็ต้องพูดสกินแคร์เนี่ยไล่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 กันไป
อ่า
ใครช็อตไมค์หรือพูดซ้ำเพื่อนแอดแอดแพ้ออก
ค่ะ ตกรอบก่อนเลย
ตกรอบ
ในแต่ละหมวดหมู่นั้น
แต่ละหมวดหมู่จะตกรอบสองคน
อ่า
เราเล่นกันสามรอบจะมีผู้แพ้หกคน
โอ้โห
ห้าคนเป็นผู้ชนะ
ค่ะ
ผู้แพ้จะต้องโดนลงโทษอย่างสาสม
อีกแล้วเหรอ
ส่วนผู้ชนะเราก็จะให้ของรางวัล
เป็น
เยี่ยมจริง
เยี่ยมจริงๆ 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 ค่ะ เด็กๆบอกว่าภูมิใจมาก
ใช่
ภูมิใจมากที่ได้เยี่ยมจริงจากพี่กอจีและพี่อ๋องเนาะ
ถูกต้องนะครับอ่ะพร้อมไหมครับเด็กๆครับครับ
ค่ะ จ้า
รอบแรกเราจะเริ่มจากทางอเล็กซ์ไปไล่ไปแบบนี้
โอเค ได้นะคะเขาเรียกว่าวนขวา
นะครับ เรากติกานะ
จ้ะ
พอพูดจบคนนั้นไม่ต้องพูดเลยถ้านับหนึ่งสองสามยังไม่พูดแพ้
อืม ตุ๊บนะ
พูดซ้ำแพ้
ตุ๊บนะ
พูดมั่วแพ้
ตุ๊บนะ
พูดผิดหมวดแพ้
ตุ๊บนะ
พร้อมนะครับ
จ้ะซึ่งถ้าตุ๊บแล้วนะคะ ด้านล่างนี่จะเปิดออกนะคะ ทุกคนจะตกลงไปทันทีนะคะ
โทษนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ still standing ค่ะ
เกินไปนะคะเกินไปค่ะ
นะคะ เอาละครับมากันที่หมวดแรกของเราเป็นหมวดอะไรมาครับอา
หมว่ดของ
makeup item
โอเค
อะไรก็ได้ที่เป็นอุปกรณ์แต่งหน้าซึ่งไม่ยากเลย
จะ เยอะนะ
เยอะ
เยอะนะเด็กๆเตรียมตัวคิดกันเลยนะคะ แต่ละคนนะคะ แล้วก็คิดเผื่อด้วยเผื่อว่าซ้ำกับเพื่อน
ใช่
อืม
พร้อมนะครับ
คุณคะเขาปรึกษาหารือกันเขาเรียกมันทีม
พร้อมครับ
เอ่อพร้อมนะครับ
จาก
ถ้าเกิดพร้อมแล้ว รอบแรก เริ่มครับ
คอนซีลเลอร์
ได้
cushion
ได้
กันแดด
ได้
รองพื้นครับ eye palette ลิปครับ
ได้
ลิปมันครับ
ได้
blush on ครับ
อะไรนะ
blush on
blush on ครับ blush on
อายไลเนอร์ครับ
อายไลเนอร์
primer
primer ไออะไรคะ
eye shadow
อายแชโดว์
อ่า อเล็ก
contour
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 glitter
กินอุ้ยเยอะมาก
glitter
lip gloss
เอ้ย lip gloss ไปยัง
ลิปกลอสกับลิปมันเหมือนกันไหมไม่เหมือนไม่ไม่ไป
ไม่เหมือนไม่เหมือน ไม่เหมือน ไม่เหมือน
มาสคาร่า
อ่า
มาสคาร่า
ไฮไลท์
ไฮไลท์แป้งแป้งแป้ง
อ่า แป้งอะไร
แป้งแป้งแป้งฝุ่นแป้งฝุ่น
แป้งฝุ่นแป้งฝุ่น
เออ แป้งพับครับ แป้งพับ
แป้งพับ
lip tint ครับ
ลิป tint
lip tint
อะไรคือลิปติด
สาม
สอง
สอง
เขียนคิ้ว
หนึ่ง ฮะ
ที่เขียนคิ้วครับ
เขียนคิ้ว
นี่เขียนคิ้ว
จ้า
หนึ่ง
จะ
สอง
สอง
สาม
สาม
หมดเวลาจ้ะ
แกในช่วงห่วงวินาทีสุดท้าย
จ้ะ
ที่เหมือนว่าน้องจะจมน้ำ
น้องพูดว่า
ลิปสติกสีแดง ในห้วงสุดท้าย ในห้วงสุดท้าย
จีซัง
อืม
จีซังปุ๊บแล้วนะ
หนูต้องพูดให้เร็วกว่านี้
เออ
จ้ะสมมติว่าหนูพูดเร็วๆเลยหนูจะพูดว่าลิปสติกสีแดง
นะครับ เออ
อ่าถ้าเมื่อกี้ผ่านนะ
โอเค
จ้าแต่น้องพูดว่าลิปสติกสีแดง
โอเค นะครับต่อนะครับอเล็กครับยังอยู่ในหมวด
จ้ะ
makeup item นะครับ
ค่ะ
อเล็กต่อไปจ้ะ
ต่อลูกต่อ
ไม่ต้อง
เอาแมดด็อกขอโทษ
อ่ะจ้ะ
ลิปสติกสีม่วงครับ
ลิปสติกสีม่วงแกห้ามพูดลิปสติกสีแล้วเดี๋ยวมันนวลไปเรื่อย
ผมว่าฟัง
ห้ามพูดลิปสติกสีแล้ว
ๆพอละพอละ
ลิปสติกสีม่วงได้แต่หลังจากนี้ห้ามพูดลิปสติกสีอเล็กหนึ่ง
สีจ้ะ จ้ะ หนึ่ง
สอง
สอง
ขนตา
ขนตาได้
ได้
อยู่
Contour
contour ไปแล้วครับ
ยังยังยังแกพูดเองด้วย ใช่ไหม
ผมพูดผมพูด
อ๋อโอเค
อเล็กพูด contour นะครับเชิญเลยจ้ายูจ๋าลงไปยืนกับเพื่อนจ้า
จ้า ในรอบแรกนะคะ ตุ๊บไปสองท่านแล้ว
ตุ๊กไปสองท่านยูวาตานาเบ้และจีซังจ้า
ค่ะ จ้า เตรียมตัวให้กำลังใจเลย
มากันที่รอบต่อไป
ค่ะ รอบต่อไป
เล่นแบบ